ใส่ก่อนเลยได้เปรียบ4ตัวเนี่ย ข้างบนนั้นก็มี หยุดเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งกับพี่ หยุดเดี๋ยวนี้ มี4ไม่ใช่เหรอวะหายไปในตัวหนึ่งหายไปในตัวหนึ่ง ด้วยความที่ศัตรูมีจำนวนเยอะมากกว่าเรานะครับเราจะไม่ผลีผลามออกไป
Er ist hier irgendwo.
หรือกูยิงตายหมดแล้ว1 2 3นี่ไง เจ็บหนัก ยังดีว่าเลือดมันฮิวได้นะครับรีได้ ผมว่าผมเห็น แสงจากปลายกระบอกปืนแถวๆนี้นะนี่ไง นี่ไง ร่วงไปซะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่า วางกับระเบิดไว้ก่อน กระสุน43บวกในซองอีก7ก็อยู่ที่50นัด ไดนาไมต์อีก1วางดักแถวนี้ไว้อีก1จึก อันนี้เป็นภาคเดียวนะที่ผมต้องบอกว่าเล่นแบบไร้ตัวช่วยเล็งได้ ภาคอื่นเนี่ยบอกตรงผมไม่เซียนพอเนื่องมาจากว่าแมปมันค่อนข้างกว้างนะครับ ระยะยิงไกลกว่าภาคนี้มหาศาล กะไม่ถูกจริงๆว่า กระสุนจะตกตรงไหน ต้องมาที่จุดสีเหลืองนี่ และเราก็จะเห็น ฮิตเลอร์ลงมาจากรถ เมื่อฮิตเลอร์ลงมาจากรถเนี่ยเราก็ต้องเก็บเขา
Mein Führer, wir beladen nun die Lastwagen.
ซึ่งเราเห็นไปโผล่ใน เขาเรียกว่าอะไร ภาคอื่นด้วย